สวัสดีครับ วันนี้พามารับชมบ้านชั้นครึ่งนะครับ สามห้องนอน สองห้องน้ำ มารับชมกันเลยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ